วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เปิด What's in my bag คร่าวๆฮัลโหล
Qmiy.
ดูจากชื่อคลิปก็รู้แล้วนะคะว่าคลิปนี้เป็นอะไร เป็นคลิป Vlog Week นั่นเอง ซึ่งมี่ก็มองไม่เห็นกล้องอยู่นะคะใส่แว่นก็คือสภาพตอนนี้เนี่ยมีเพิ่งอาบน้ำมานะคะ แล้วก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว กว่าจะรู้ตัวว่าอยากถ่าย Vlog Week ก็ต้องตีหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เป็นวันอังคารด้วยนะคะปกติเราถ่ายจันทร์ถึงเสาร์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมีอาทิตย์บ้าง วันนี้ก็เป็นอังคารถึงอาทิตย์แล้วกันเนาะถ้ามีอะไรสนุกสนุกหรือว่ามีอะไรแต่ละวันที่พิเศษนะคะมี่ก็จะถ่ายให้ดูซึ่งคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายที่มอเยอะหรือเปล่า เพราะว่าก็มีเรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็ที่มอเนี่ยค่อนข้างจะ strict มากเรื่องแบบอยู่ในห้องเรียนนะคะ ก็คือห้ามหยิบอะไรขึ้นมาเล่นเลย แล้วก็จริงๆแล้วอาทิตย์นี้นะคะ ต้องเรียนออนไลน์ทั้ง week เลย ตาม plan ที่มีวางไว้เนี่ยก็คืออยู่ๆวันพุธนี้นะคะเขาก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละพรุ่งนี้นะคะเขาจะให้ไปเรียนที่มอตอน9โมงคือมี่ก็ต้องขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปมอตอน9โมงแล้วก็กลับบ้านพัทยาเลย ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์ยามยามนีนะคะยามยามยามนีของเรานะคะ ได้ถ่ายคลิป vlog week ให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่งจากคลิปก่อนหน้านี้คือมีลงคลิปต่อผมไปใช่ปะเอาออกแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าการต่อผมอาทิตย์เดียวแล้วเอาออกเนี่ยเป็นยังไงก็ตามไปดูคลิปที่แล้วเลยคือมัน <gasps> ไม่ไหวจริงค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนี้ เฟียวเงาะก็พอแผลปะล่ะ แล้วตอนนี้มี่ก็คือมี่อยู่บ้านใหม่แล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือเตียงของมี่นะคะตาดำเป็นธีมสีแบบสีครีมขาวแล้วก็สีมิ้นท์จะเน้นสีมิ้นท์นะ อะไรใครไดเรกมาหนักๆนะคะ ตอนนี้มี่ก็นี่แหละ คือตอนแรกมี่อาบน้ำใช่ปะแล้วมี่ก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวนี้มี่ก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไรแล้ว ส่วนมากที่ดูก็จะเป็นแบบนี่ I love มากนะคะ 6 ฉากขับจาน คือมี่ดู 6 ฉากขับจานทุกตอนนะคะ ทุกคนคืออัพ iOS 14 กันแล้วใช่ปะดูนะ ต๊อกต๊อก อ่ะต๊อกต๊อก เอ้าต๊อกต๊อก อ๋อ <laughs> แอบติดบั๊กนิดนึง แต่ว่าก็โอเคนะคะ ฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรใหม่ของเขาก็ไม่รู้ ซึ่งมี่เห็นแต่ละคนเนี่ย ตั้งหน้าจอเป็นแบบน่ารักมาก ทำยังไงทำไม่เป็น แล้วก็ไม่มีเวลาทำนะคะ ก็จะเป็นสภาพเหมือนเดิมนั่นแหละ มี่เป็นคนไม่ค่อยตั้งหน้าจอเป็นรูปคนเท่าไหร่ ถ้าไม่ลายกราฟิกก็จะเป็นรูปการ์ตูนต่างๆ หรือเป็น quote ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมี่ก็น่าจะหาอะไรดู ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมี่ติดซีรีส์เรื่องนี้มากมี่จะเปิดให้ทุกคนดู ถ่ายมุมเสยเนี่ยพินาศที่สุด แต่ก็คือจะถ่ายให้ทั้งที่หน้าสดนะคะ ก็คือ2เรื่องนี้นะคะ เส้นทางดาว Record of Youth นะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ Louis Angry Mom คือสนุกมากเรื่องเนี้ย ผู้ชายหล่อ ทุกคนนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณแม่เท่มากคือลูกอะถูกบูลลี่ในโรงเรียนแล้วก็เพื่อนลูกฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าข้างในโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นนางก็เข้าไปตุ๊ดตุ๊ดตามตุ๊ดตามตุ๊ดตามตามแต่ว่าก็ยังดูไม่จบเหมือนกันนะคะก็ตามไปดูกันได้เรื่องนี้เนี่ยก็ยังดูไม่จบเหมือนกันเพราะว่ามันค่อยๆมาใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะบอกว่าก็เนื้อเรื่องก็ดีแต่ถ้าใครไม่เน้นเนื้อเรื่องดูหน้าพระเอกหรือหน้าเพื่อนพระเอกเพลินๆก็เรื่องนี้นะคะเพราะนายแบบทั้งเรื่องเลย ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะคือมี่ต้องตื่น9 โมงมาเรียนออนไลน์เรียนในคอมเดี๋ยวถ่ายให้ดูพรุ่งนี้นะวันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบาย
You can know about everything. Know that, okay, crisis is coming up, and what are you going to handle? So the level of information is different, right?
ตื่นมาเรียนแล้วทุกคนมี ตื่นสาย
Do you think
แล้วก็รีบเข้ามาในห้องก่อนนะคะ คือหมายถึงว่าในห้องออนไลน์นะ ตอนเนี้ยตายังลืมไม่ขึ้น
going to be
เฮ้ยน้อง ไม่ใช่ผ้าเน่าทุกคนซื้อมาตอนที่ไปดูหนังนะคะ
filter
ก็เอามาปิดขาเริ่มหิวแล้วอะตอนนี้ 9:30 เอ้ย 9:40 เดี๋ยวต้องหยิบคอมเซตนี้ลงไปข้างล่างไปนั่งทำงาน แล้วก็ กินข้าว
What else people don't interact?
ทุกคนมี่ลงมาข้างล่างแล้วนะคะเอาคอมมาตั้งเรียบร้อยซึ่งมี่ก็จะกินอันนี้แต่แดมันคืออารมณ์อาซาอิโบหรือ healthy bowl ที่ตามร้านเขาขายกันนี่แหละแต่ว่ามีทำเองนะคะแต่ว่าเป็นโยเกิร์ตนะไม่ได้ปั่นก็คือมีกราโนล่ามีผงโกโก้มีไซรัปแล้วก็มีกล้วยนะคะมากินกันไพลินชอบกินกล้วยนะคะไพลินจะกินกล้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะขออนุญาตเรียนด้วยนะคะ ทุกคนเรียนเสร็จแล้วนะคะก็คือจริงๆอะต้องมีเรียนบ่ายใช่ปะแต่ว่าอาจารย์เขาขอสอนเป็นคลาสเดียวไปเลยคือตอนเช้าแล้วก็สอนยาวก็คือเสร็จไปแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนั่งทำงานอยู่ นั่งตัดรีวิวต่อผมนะคะซึ่งต่อไปแค่ที่เดียว พวกแล้วอ่ะก็คือกิจวัตรของเรานะคะถ้าวันไหนเรียนออนไลน์เราก็จะอย่างเงี้ยนั่งอยู่ที่บ้านออนไลน์อ๋อเดี๋ยววันนี้จะไปยิม vlog ถ้าสมมติว่าไปยิมเอากล้องเข้าไปไม่กลัวจะติดคนอื่นอะไรเงี้ยมีแบบมีคิดเรื่องนี้เยอะมากหลังจากที่แบบดูหลายๆคลิปของคนอื่นที่เขาแบบพยายามไม่ถ่ายติดคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมี่ก็พยายามเหมือนกันช่วงนี้นะมันยากมากในการทำ vlog นะคะเพราะว่ามีเบลอหน้าในโปรแกรมเนี่ยมันจะยากกว่าอะไรเงี้ยมีอย่างหนึ่งที่ไม่อยากเอาให้ทุกคนดูนะคะแบบมันคือสิ่งนี้นั่นเองตะแดงตะแดงขนม นะคะมีกินบ่อยมากมีตามหาทุกเซเว่นอะไรเงี้ยจนหลังๆสั่งมาเป็นแบบโหลๆจากเน็ตแทนนะคะจาก Shopee อะไรเงี้ยมีก็ไปให้มาม่าไปให้อาม่าชิมแล้วคือรู้ป่ะใครชอบสุดน้องแมวนะคะเวลากินเสร็จแล้วใช่ป่ะในห่อมันจะเหลืออย่างเงี้ยน้องแมวมากินนะคะน้องแมวชอบมากแม่ก็เลยซื้อเลยฝากมีซื้อ4 โหลอ่ะคิดดูที่บ้านมีอยู่4 โหลค่ะเป็นขนมแบบชีๆอ่ะถ้าใครเคยกินจะรู้มันแบบ texture มันดีมากมันอร่อยมากหัวเป็นไร แดนนี่นะคะ อาหารของเราวันนี้ก็คือข้าวที่หุงเอาไว้แล้วก็ไส้กรอก butcher นะคะ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วตอนนี้ก็เป็นกราโนล่าใส่นมกาแฟสุดโปรดนี่นะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศ อันนี้อร่อยนะซอสมะเขือเทศของดอยคำนะคะ ก็ใส่แม็กกี้ลงไปในข้าวด้วย ก็คือแบตจะหมดแล้วนะ รีบกินเติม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 มีทำงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ทำงานอื่นอีก มันไม่มีเสร็จหรอกนะทำงานนะมีเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้าได้เหมือนกันนะคะ ใครที่เป็นของกินเนี่ยเหมาะกับ vlog week ที่สุดเลยนะคะรอแล้วขนาดนี้ร้อนมากดูตลกหกฉากค่ะตอนล่าสุดสนุกดีทุกคนรู้จักข้าวไดโนเสาร์ไหมอยากรู้ว่าข้าวไดโนเสาร์ใครเคยกินบ้างอร่อยไหมช่วยเม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะเขาบอกกันว่ามันนุ่มมากมันหอมนวลเนียนมากนะคะนี่ก็เลยอยากสั่งมาลองเหมือนกันเคสอันนี้คนถามเยอะมากว่ามันเป็นเคสของอะไรมันของยี่ห้อ Urban Social อะไรสักอย่างเดี๋ยวมีจะขึ้นไปให้นะคะจริงๆมันไม่มีแบงค์ข้างใน 5,000 วอนค่ะมียัดแบงค์เข้าไปนะมันโอเค เคาะก็คือเคาะข้างหลังคือแคปหน้าจอมีเห็นยอนอาก็ใช้นะคะขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ฮัลโหล เราก็กลับมาในลุคการไปยิมของเรานั่นเองนะคะ คือเดี๋ยวมี่จะไปยิมนะทุกคน แต่ว่าขอเป็นถ่ายโดยใช้ iPhone นะคะ เพราะว่ากล้องเนี่ยแบตหมดแล้วก็แบตสำรองไม่ได้ชาร์จไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะอัดมาให้ดูนะคะว่าทำอะไรที่ยิมบ้าง เราไปเล่นยิมกันดีกว่า
2 hours later.
ทุกคนมี่ขอโทษมี่กลับมาจากยิมแล้วนะคะ มี่ก็ไปออกกำลังกายมานิดๆหน่อยๆนะคะ ไปวิ่งมา ก็คือลืมถ่ายให้ทุกคนดูเลย ไม่ได้ถ่าย vlog week นานนะคะ ก็เลยลืมว่าต้องถ่ายอิริยาบถต่างๆ ซึ่งมี่ขอโทษทุกคนเราจะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อน ซึ่งมี่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้าง เพราะก็กลับมาก็คือมีขนมปังนะคะ พี่ๆก็ไม่อยู่บ้าน จริงๆมื้อดึกไม่ควรกินนะคะ แต่ว่าเราก็จะกินนะคะ ช่วงนี้อ้วนก็จริงแต่แบบมันห้ามไม่ได้จริงๆนะคะ ชอบกินของหวานๆอ่ะ อันนี้กินกราโนล่านะคะรสเบอร์รี่กับอีนมกาแฟเนี่ยอร่อยมาก มีแค่นี้มีแค่เศษซากทั้งหมดแหละ ก็เดี๋ยวนอนเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะตื่นมาเขาเรียกอะไรมาเรียนก่อนนะคะ ตอนเช้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปทำงานนะคะ วันนี้ตื่นมาเรียนในโทรศัพท์ <laughs> ขอเรียนก่อนนะ เรียนเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง ขออนุญาตนอนต่ออีกนิดนึงนะคะ น่าจืดมากแม่ นี่ก็ไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไปถ่ายรูปกัน ก็ถ่ายงานด้วยแล้วก็ไปคาเฟ่ด้วยนะคะ ลุคก็จะประมาณนี้นะคะ เสื้อก็จะเป็น อารมณ์ประมาณนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไร closet หรอ something อะสวยดีเดี๋ยว นี่สุดกับว่าหูบนนะคะไปเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แหละเป็นห่วงแล้วเพราะว่าจะได้นอนได้ลุงนี้เปลี่ยนตั้งนานแล้วสบายมากนะคะเรียบร้อย เย้ทุกคนเราก็เดินทางกันแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่บนรถกับ จิโน่นั่นเองนะคะลูกพี่ลูกน้องของเราเรากำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็น community อะเดอะกัมอารีอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้กล้องเราสว่างมากนะคะเราไม่ได้ปรับนั่นแหละเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ความขมุกขมัวมาแล้วคือมันจริงๆของจริงมันมืดนะทุกคนขอขับรถกันนะจ๊ะ
A few moments later.
นี่นะคะก็คือเดอะกัมที่เราจะเข้าไปกันนะเมื่อกี้เราขับออกมาแล้วเราก็มาได้ที่จอดรถตรงนี้นะคะตรงข้ามกับโจฮาตรงนี้ไป ลุยกัน ข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่ต่างๆแล้วก็มีสระตรงนั้นให้ลงไปถ่ายรูปด้วยขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านแพนเค้กนะคะชื่ออะไรฟู ฟูฟูฟูอะไรอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมี่จะเล่าอะไรให้ฟังหลังจากที่กินแพนเค้กเสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าแพนเค้กหน้าตาเป็นไงนะคะนี่ก็คือน้องสตรอเบอรี่ที่เราจะกินกันในวันนี้นะคะ ชิมกัน
A few moments later.
ตอนนี้เราติดฝนอยู่ข้างนอกนะคะให้ดู ตกหนักมากก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันไปไม่ได้เราจอดรถไกลมากคนเราจอดตรงฝั่งนู้นเลยนะคะเราต้องเดินไป ไม่รู้จะทำยังไงอะ จะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่อัดในร้านแพนเค้กก็เพราะว่าเขาเหมือนกับจีโน่คือมันเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเพราะว่าคิดว่ามันไม่เข้ากับสถานที่แล้วชุดมันก็แบบมันไม่อยากใส่ชุดนี้เพราะว่าอะไรของมันก็ไม่รู้ก็เลยพูดตรงเคาน์เตอร์ว่าแบบเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพนักงานก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนชุดจะคิดว่าเป็นเชิงพาณิชย์ทันทีนะคะจะมีการเก็บตังค์อะไรมากมายต่างๆนานานะคะเราก็ต่อรองกับเขาว่าเอ้ยเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะเราแค่เปลี่ยนชุดเพราะว่าชุดมันแบบมันเก่าก็เลยเปลี่ยนชุดเฉยๆคือเขาก็บอกว่าไม่ได้อยู่ดีถ้าเปลี่ยนชุดหนึ่งครั้งก็คือเชิงพาณิชย์ทันทีก็เลยโทรไปให้จิโน่บอกว่ามึงไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะชุดอะเดี๋ยวโดนเก็บตังค์แล้วก็ไม่รู้ว่าในร้านเนี่ยถ่ายอะไรได้บ้างก็เลยอัดมานิดเดียวแต่ว่าร้านอื่นก็มีร้านดังๆนะพวกเอลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีที่นั่ง
รถก็คือไม่ไหวมิดล้อจ้า เอ๊ะขับเรืออยู่หรือเปล่านะ
ดูสภาพเราตอนนี้กลับถึงบ้านเหมือนมาตกน้ำนะคะมากินเค้กกันดีกว่านี่คือเค้ก12 บาทแล้วก็ไปซื้อขนมปังมะพร้าวร้านนี้มาอยู่หน้าปากซอยอร่อยมากจะไปแบ่งเพื่อนๆนะคะแตมไม่แยม มาชิมโน่
ยัง คือไม่ได้ใช้เนยนะครับ
ก็คือเค้กวันแม่ทุกคนเคยกินเค้กวันแม่ปะที่แบบไม่ว่าจะร้านอะไรเค้กวันแม่จะเหมือนกันก็คือวานิลาแล้วก็ครีมแล้วแบบมีแยมบ้างอะไรเงี้ย
The next day.
โอ้ Good morning ค่ะทุกคนเราก็ข้ามวันมาแล้ววันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะซึ่งเดี๋ยวมีจะขับรถจากกรุงเทพไปบางแสนให้ทัน9โมงซึ่งตอนนี้7โมงแล้วไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่ามีต้องไปอัปเดตงานที่มอนะคะแค่10นาที แค่นั้นเลยถ้าไม่ทันก็ขอโทษด้วยเพราะว่าน้ำท่วมคือรูปให้ดูว่ามีถ่ายมาให้ดูนะคะเมื่อกี้ที่ติดน้ำท่วมคือติดน้ำท่วมนานมากจริงๆออกมานานแล้วนะก็ถ้าไม่ทันยังไงมีขอโทษด้วยจริง ฮัลโหลในที่สุดนะคะเราก็มาทันตอนนี้เป็นเวลา 8:39 ว้าวตอนแรกอะมีงงมากว่ามันใช้เวลานานจังคือมี่อะไปกด Avoid Highway ค่ะทุกคนคือไปทางที่ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วมันก็นานมาก3ชั่วโมงคืองงมากแล้วก็หลงอยู่นานแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าด้วยเพราะว่าตื่นมาเวลาที่ห้ามแต่งหน้านะคะถ้าตื่นเช้ากว่านี้อาจจะได้แต่งหน้าแต่ว่าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าหน้าก็จะแย่ๆหน่อยแล้วก็ใส่แมสเอาแมสสีชมพูอันนี้ของซาบีน่านะคะน่ารักมากมีชอบสีอ่อนๆแต่ว่าชอบให้ข้างในมันสีเข้มเวลาโดน makeup หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ซักง่ายลงไปอัปเดตงานเสร็จแล้วน่าจะไปทำงานต่อไปนั่งทำงานกับเพื่อนที่ร้านกาแฟต่อนะคะไว้เจอกัน เย้ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนๆแล้วไม่โฟกัสหน้าด้วย
นี่ไงคนอยากรู้ว่าที่สอนแต่งหน้าให้ใคร
ไม่แต่งหน้า เนี่ยคนเนี้ยตอนนั้นแต่งหน้าฝึกงานมันช่วยไหมคะคลิปนั้น
ช่วยค่ะ
ใช่
มันช่วยทุกคนเลยดิ
จริงเหรอตอนนี้เรากำลังจะไป Sleepless Cafe ค่ะเป็นคาเฟ่ที่เปิดเช้าแล้วก็ปิดดึก
A few moments later.
ฮัลโหลทุกคนเราอยู่ในร้านแล้วนะคะ ตึงคือเดี๋ยวจะนั่งทำงานตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเพราะว่ากูว่าลงไม่ได้แล้วเพลงติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมี่ขอนั่งทำงานแล้วก็เดี๋ยวสั่งอะไรมากินจะถ่ายให้ดูนะคะ เย้ข้าวของเรามาแล้วครับกินข้าวกันก่อน ว้าวน่ากินไหมทุกคนกินกัน
ปกติอันเนี้ยมันกินได้ปะอ๋อ ไม่กินหรอ
ไม่กินไม่น่ากิน เราใช้ iPad เป็นแล้วก่อนหน้านี้เราใช้ iPad ไม่เป็นใช้ในการทำงานเป็นแล้วก่อนหน้านี้ใช้ดู YouTube เดี๋ยวเราจะไปเรียนกัน เดี๋ยวเราจะไป <laughs> นอนเลยอะไรวะเก็บของก่อนใช้เวลากลางประมาณ30นาทีใช้เวลาเก็บอีก30นาทีกูทำงานไปแค่10นาที <laughs> เจอกันที่มอค่ะ อาจารย์สอนบ่ายครึ่งเรามาบ่ายโมง อุ้ยดูนะ หายใจ ไหนว่าอีสานนี่พอได้ปะโอ้ยเป็นคนใต้นี่แรงใต้เลยวันนี้เรามาเรียนที่มหาลัย
วันนี้
มือนี่ น้องสิมาเฮียนที
ถามดีถามแบบให้ตอบได้อะ
มึงจะตอบเป็นภาษาอะไรนะ
ไม่เรียกว่าภาษาเฉย
เจ๊เหกินข้าวยัง
กินแล้วเองล่ะ
เฮ้ยมันอีสานมากเลยนะ
นั่นคือภาษาเจ๊เฮ
มึงแนะนำตัวดิ
ชอบกินทุเรียนชอบกินลูกงอบ้านเพื่อนเรียกว่าลูกพรวนลูกงอนะ ลูกพรวน
แล้วข้าวโพด
คง
คงถ้าแบบพี่เอาข้าวกะเพราไม่ใส่ข้าวโพด
เพื่อนเอาข้าวกะเพราไม่ใส่ข้าวโพดหรือไม่ก็พูดว่าไม่ใส่คง
โอเคค่ะหมดเวลากับการสอนภาษาอะไรนะจีเน่
เจ๊เฮค่ะ
เจ๊ บายบายค่ะ เธอทำวิชาอื่นในห้องเหรออันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องซ้อมบทสนทนาไอเนี่ยพวกการเจรจาหรือต่อรอง
เออเราเรียนเรื่อง
แบบ
negotiation นะทุกคน
ใช่เหมือนแบบทะเลาะกันเนี้ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยหาเหมือนหาจุดกึ่งกลางระหว่างกัน
มันมองไม่เห็น ที่เตะตาเลยนี่ก็คือ mass BUIC ซึ่งถ้าไม่ใช่เด็ก BUIC ก็คือไม่มีใช่ปะ ปวดอะไรขนาดนั้นนะ เห็นปะสุมหัว คำว่าสุมหัวทำอะไรกันคะ
เอางานค่ะ เราแอบถ่ายเธอด้วยแหละ
เอ้ย มีคนแอบถ่ายเราก่อนแล้วอะพวกเราสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะเราสองคนเรามันเก่งจริงๆเลยเนาะแท็ก
ก็เดี๋ยวกลับบ้านเสร็จแล้วก็น่าจะกินข้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็นอนข้ามไปอีกวันเลยนะคะพรุ่งนี้ก็มีเรียนเหมือนเดิมตอนบ่ายโมง งั้นไปเจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วแต่ว่าผมแบบแย่มากวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันแล้วก็เตรียมไปเรียนตอนบ่ายโมงตอนนี้เวลา 10:30 นะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อันนี้กล้วยแขก แล้วก็มีข้าวแมวข้าวแมวรู้จักข้าวแมวไหมข้าวแมว ข้าวเมาไข่นกกระทา หอมมากหัวยุ่งมาก มีคนแอบมองล่ะ มีคนแอบมองว่ะเฮ้ยมองไม่อยู่เลย ที่บ้านนี้ก็ยังมี มันมีคอกี้สองตัวที่วิ่งอยู่ในบ้านแล้วก็น่ารำคาญมาก เบนปอทำจนบ้านเลอะเทอะหมดแล้วอันนี้ปอเช่ใช่เปล่าไม่ได้เรียกคนนี้เบลเล่ใครชอบกินข้าวเม่าบ้าง เป็นถ้วย เพราะอะไรกันแต่มันอมน้ำมันมากนี่คือหน้าตากระเพาะปลาที่ดูจืดที่สุดในโลกทุกคนโหวตมาว่ากระเพาะปลาถ้าใส่ไก่จะมีหนังไหมอันนี้ไก่อะไรก็ไม่รู้
กระเพาะปลาหม่าม้าสูตรภัตตาคารจีนนะเว้ย
อ๋อ ลิ้น ห้องหมดแล้วโอ้ยมองกล้อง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 เห็นหน้าตัวเองปะ อะไรอะลูก ไป ฮัลโหล ทุกคนมีแวะร้านบัวล้วนๆนะคะเดี๋ยวขอลงไปซื้อบัวล้วนๆแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเข้ามอกันเพราะตอนนี้มันแค่เที่ยงครึ่งเองจริงๆมีเรียนบ่ายครึ่งด้วยซ้ำนะคะก็นั่นแหละตอนนี้ปวดหัวแล้วก็อยากเข้าห้องน้ำมากเดี๋ยวไปซื้อเสร็จเดี๋ยวก็รีบเข้ามอกันนะคะไม่ไหวแล้วนี่ก็คือเมนูโปรดของมี่นะคะในบัวล้วนๆเมลอนโอริโอไข่มุกอร่อยมากมันเป็นร้านที่ไม่ใส่น้ำแข็งนะคะคือเขาเอานมมาแช่แข็งปะแล้วก็ปั่นอะไรเงี้ยต่อให้น้ำแข็งละลายหรือมันละลายแล้วทิ้งไว้นานแค่ไหนมันก็จะรสชาติเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำแข็งปั่น ฮัลโหลเราอยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะขอโทษสำหรับผมวันนี้ก็คือมาถึงห้องแล้วแต่ว่าก็คือยังไม่มีใครมานะคะเพราะว่าเรามาก่อนแบบชั่วโมงครึ่งเลยแล้วเอามากินด้วยแต่มี่จะบอกทุกคนว่ามี่ไม่มีหอพักนะคะที่หลายคนบอกว่าพี่มี่รีวิวหอพักหน่อยเลยอย่างเงี้ยมี่ไม่มีหอพักนะไม่มีหอพักไม่มีคอนโดแล้วนะคะตอนมี่มาเรียนเนี่ยมี่ก็ไปกับพัทยาบางวันก็มาจากกรุงเทพบ้านที่กรุงเทพอะไรเงี้ยไม่มีหอนะคะทุกคนไม่มีให้รีวิวนะเทอมหน้าก็จบแล้วจะได้จบหรือเปล่าถ้าสมมติวิชาไม่เปิดก็คือไม่จบช่องทางนี้ต้องสื่อสารไงให้คนเข้าใจอะไรเงี้ยมันก็คือมันจะง่ายหน่อยถ้าแบบคณิตศาสตร์
อ้าว
ไม่ดีค่ะเฮ้ยอาจารย์หนูอัด vlog ด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่
ฮัลโหล
Hello หนูมาเร็วไหม
โอ้โหมาคนแรกเลย
มาก่อนนานมาก
เออ
Much later.
ฮัลโหลทุกคนเราเรียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวอาจจะออกไปกินข้าวนิดหน่อยถ้าถ่ายให้ได้ก็จะถ่ายให้ดูนะคะขับรถกัน ทุกคนวันนี้เรามากินนี่กันค่ะยำแซ่บซึ่งมันเป็นซากไปหมดแล้วตอนนี้อันนี้ค่อยชอบเลยเขาเรียกว่ายำเซี่ยงไฮ้ทะเลแต่ว่าวันนี้รสชาติมันแปลกๆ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 มากลืมถ่ายขอโทษทีทุกคนเอามามีกินให้ดูอร่อยอะยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งมันอร่อยอะ
อร่อย เหลือเกิน
ไม่ได้เดินห้างกับหมานานมากไม่ทำหน้าอย่างนั้นนะ
ตอนโฆษณามันบอกว่าเป็นยูโคจริงๆนะ
หมาจะไปดู Uniqlo ใช่ไหม Uniqlo เข้าได้นะคะเพราะว่าหมาก็ใส่เอมี่ก็ใส่เสื้อกล้ามใน IG ทุกตัวที่สวยงามและมีคนทักมากมายก็คือ Uniqlo สามารถเข้ามีได้นะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะมีโดนค่าเสียหายไปประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะเห็นหมาเห็นอีแมวอยากได้เสื้อผ้ากินข้าวอะไรอย่างงี้ก็จัดไปค่ะโดนปล้นไปนะคะ 5,000 กว่าบาทวันนี้หมดวันแล้วนะคะเหนื่อยมากๆเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมวันเสาร์ Good night ค่ะ นี่คืออาหารสุดโปรดของพี่นาแต่ว่าวันนี้เนี่ยสภาพมันก็คือโดนกินไปแล้วนั่นก็คือผักต้มกะหล่ำปีต้มนะต้มกับมะเขือเทศมีชอบมากมันคือแบบ favorite food ของมี่นะคะที่มาม่าทำแล้วแบบกินได้ทุกวันกินแบบทุกวันจริงๆนะมันอร่อยมากทุกคนมาม่าเว็บอันนี้มาให้กินนี่ขนมตาลน่ากินไหมร้านนี้อร่อยอาหารบ้านเราก็คือแบบสุขีสุโขมาก มันละลายในปากมากถ้ากินอุ่นๆในที่สุดเราก็ตื่นแล้วนะคะก็ลงไปกินอีกเหมือนเคยแต่ว่าเราต้องพูดจาสู้กับเสียงน้องเห่านิดนึงเดี๋ยวเราจะลงไปกินชิคกะป้า <laughs> ที่เคยถ่ายในคลิป vlog ก่อนๆนะคะต้องมีทุก vlog เลยไอ้พวกหนังไก่ย่างเนื้อไก่ย่างอะไรเงี้ยมีชอบมาก เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าเห่าอะไร หนังไก่กับบาร์บีคิวนี่อิสหนังไก่เราเรียกว่าอะไรนะม้าชิคกะป้าเหรอตั้งแต่สมัยมัธยมต้น มันมีจ่าจัดการหน่อย
มานี่เลยมานี่เลย
น้องอยากเข้ากล้องบอกแล้วว่าวันหยุดนะคะก็จะนอนกิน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 แค่นี้ไม่ให้อ้วนได้ไงดูหุ่นด้วย ดูหัว อย่างยัง ไม่เอา บ๊ายบาย เปิดไวตามิลแบบโซจูกัน เปิดไวตามิลแบบโซจู ไม่ออกเปิดไวตามิลแบบโซจูนะคะก็
แกไม่กินโซจูที่แกซื้อมา
นี่ก็คือต้มยำเซี่ยงไฮ้ทะเลนะคะกับกุ้งใครที่ไม่รู้จักเส้นที่เรียกว่าเส้นเซี่ยงไฮ้ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแผ่นๆม้วนๆเห็นไหมเป็นแผ่นๆเป็นม้วนๆนี้แกะกุ้งก่อนนะ ใครทำบ้านเลอะใครทำบ้านเลอะ ใครทำบ้านเลอะ มีคนแอบเข้าไปในกระเป๋าฉัน Oh my god you so cute ใครทำอะไรลูก ชอบเหรอ วันอาทิตย์ morning ด้วยยำเซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็ยังมีเซี่ยงไฮ้อยู่แล้วก็ผักต้มเหมือนเดิมเฮ้ วันนี้กินยับยับอีกแล้ว Good morning look วันนี้คือเมื่อคืนสระผมแล้วนะคะทุกคนเย่
หมูหยองลูกเกด
แฮมชีสอยากกินลูกเกด
ทำชีสลูกเกดลูกเหลือมีลูกเดียว
feel ยำวุ้นเส้นแบบม้วนๆแบบแผ่นๆ มาทักทายกล้องหน่อยโชว์มือดูเบหอมาดูเบมือปีศาจ
ใส่ถุงมืออยู่
ข้างหนึ่งก็ดูเบไงรู้จักหมอปีศาจปะหน้าเหมือนกันไหมแล้วก็มีคนมองเราอยู่ตรงนู้นเหมือนเดิมมิ
คืออะไร
แอบมองเราอีกแล้วนะเนี่ยนาจองตัวปัญหายายเขี้ยวกุดแมวบ้านนี้ก็ชื่อแปลกๆทุกตัวชื่อเฮนาลีอานาจองมินิ
นั่นอันนั้นหมูหยอง
ไก่หยองไม่ได้มันร่วนจัง
ผมมาว่ามันเป็นไก่มาซื้อผิดแน่
ครูไม่ดีก็มีฮะแต่ครูดีๆจริงๆแล้วมีเยอะกว่าเท่าที่ผม
เราจะมาทำอาเซอิโบกันค่ะทุกคนแต่แดมนี่คืออุปกรณ์ที่เรามีนะจ๊ะกราโนล่าเราไม่มีแล้วเราซื้อเป็นตัวนี้มาชื่ออะไรก็ไม่รู้ใช้โยเกิร์ต2 0%อ๋อหมอมาไม่ได้ซื้อ 0% ด้วยมาซื้อ original มามีเครื่องต่างๆก็คือกล้วยเบอร์รี่และกีวีโอเคเริ่มค่ะ ใส่โยเกิร์ตลงไป คนต้องเรียงอย่างนี้ ลงผลไม้กันนะคะล้างมือมาแล้วนะแล้วก็จะลงด้วยมือเลย แต่จริงๆอ่ะชอบใส่ผงโกโก้ผง cinnamon อะไรเงี้ยอร่อยล้างมือแล้วนะฮะเราก็จะลงด้วยกราโนล่าก่อนหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้โคนหน้าตาเขาเป็นก้อนๆป๊อปคอร์นนะคะ ใส่เบอร์รี่กันนะคะ นี่ก็คือ acai bowl ของเราซึ่งไม่มี acai นะคะ granola bowl หรือ healthy bowl ของเรานะคะน่ากินไหมตบมือ ถึงเวลาชิมกันกินได้หมดไม่เป็นไรแช่ตู้เย็นได้กีวีกล้วยแล้วก็เบอร์รี่งำๆ ถ้า wrap แล้วแช่ตู้เย็นเราเก็บไว้กินอีกวันหนึ่งจะอร่อยมากเรากินแบบนี้บ่อยกินแทนของหวานก็จะเติมน้องเบอร์รี่เข้าไป เยอะๆ แต่ก็อ้วนอยู่ดี เรากินเยอะมากเราเป็นคนกินเยอะแบบเยอะมากๆบุฟเฟ่คือเรากินตลอดโอ้โหต้องมีอาทิตย์ละครั้งอะขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ โอเคค่ะไหนๆเราก็ว่างๆแล้วเนาะบ้านเราก็จะรกๆนิดนึงนะคะอย่าไปสนใจเพราะว่าบ้านนี้นะอยู่มาตั้งแต่เกิดอยู่กับน้าอยู่กับอาม่าด้วยนะห้องเดียวกันก็เลยของเยอะนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิด What's in my bag คร่าวๆให้ดูอัปเดตกันปี 2020 กันนะคะซึ่งก็มี item หลายๆ item ที่แบบมี่ก็อยากอัปเดตเหมือนกันเนาะกระเป๋านี้ก็เป็นแบรนด์นี้เลยนะคะอ่านว่าอะไรวีมาเวมาอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นมันอย่างนี้นะคะใส่ของได้เยอะมากเลยใบนี้เนี่ยเขาส่งมาให้มี่นะคะโอเคเรามาเปิดกันวิธีเปิดก็คือเปิดเอานี้ออกใส่ของได้เยอะมากแต่ก็ดูไม่ป่องเห็นปะโอเคเรามาเริ่มอันดับแรกกันที่ช่องข้างหน้านะคะก็จะมีโทรศัพท์แน่นอนนะคะแล้วก็เป็น card holder ซึ่งใส่บัตรเต็มแบบแน่นเอียดดึงบัตรออกยากมากนะคะข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะจะมีช่องอีกอันหนึ่งตรงนี้ตรงช่องตรงนี้ก็ไม่มีอะไรส่วนมากมี่ก็จะเอาไว้แบบใส่เหรียญต่างๆอย่างนี้ต่อไปช่องข้างหลังเนี่ยจะเป็นช่องมหากาพย์แห่งอุปกรณ์ทุกอย่างในโลกนี้อันดับแรกเลยคือหวีมันจะมีช่วงนึงที่มีต่อผมใช่ไหมคะหวีเนี่ยสำคัญมากก็จะแบบอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันหวีหน้าบางบ้างหวีอะไรบ้างนะคะซึ่งตอนนั้นผมต่อมันก็ต้องแบบคอยหวีเนาะของมินิโซนะอันนี้เราพกไว้บ่อยมากต่อมาก็จะเป็นอันนี้ AirPods อันนี้เป็น AirPods รุ่น2นะคะก็พกไว้เวลาไปยิมไปอะไรจำเป็นมากๆคุยโทรศัพท์ต่อไปเป็นแป้งนะคะแป้งที่มีพกจะเป็นตัวนี้นี่นะคะแป้ง Idolo Perfecta นะคะคือมันเป็นแป้งแบบมีสีนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างทาแล้วว่ามันดีตรงที่มันเย็นค่ะทาแล้วผิวหน้าเรามันจะแบบเย็นๆนิดนึงต่อไปอันนี้ยาหยอดตาต้องมีเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์นะคะตาแห้งบ่อยมากต่อไปก็เอาสิ่งนี้ละกันสิ่งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญมากแต่ว่าสำหรับมี่มันเป็น item ที่แบบค่อนข้างจำเป็นต่อชีวิตมี่มากๆน้ำหอมนั่นเองซึ่งมันเป็นหลอดอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่การฉีดแบบฟิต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 เป็นแบบหัวโรลออนแบบนี้นะคะหัวลูกกลิ้งเวลาเราใช้แล้วก็ตืดตืดตืดอย่างนี้แล้วก็ถูถ้าตรงหูเราก็ไม่ต้องถูเราก็ไปอย่างนี้แล้วเราก็ตืดตืดอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ในปริมาณที่โอเคแล้วกลิ่นหอมติดทนเพราะว่าเราทาในจุดที่เราอยากทาค่ะตามข้อต่างๆตัวนี้เนี่ยหอมมากของซาร่านะคะคือขวดสีม่วงกล่องสีม่วงอ่ะอันนี้ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกที่พกอ่ะจะใช้เป็นอันนี้เลยนะคะจะไม่ได้แบบเปลี่ยนทุกๆวันซึ่งโลโก้มันเนี่ยโดนขูดหายไปเรียบร้อยนะคะ Bobbi Brown รุ่นนี้นะคะซึ่งมีชอบเพราะว่า สีมันสวยทนนะคะ ชัดแล้วก็ไม่แห้งอ่ะ อันสุดท้ายในกระเป๋าเรานะคะ ก็จะเป็นยาดมสำคัญมากยาดมสำหรับมี่เวลามี่เป็นคนแบบ concern เกี่ยวกับกลิ่นนึกออกไหมทุกอย่างจะแบบเกี่ยวกับกลิ่น แล้วก็อันเนี้ยเวลาใส่แมสเราร้อนๆอ่ะ ถ้าดมอันเนี้ยแล้วมันจะเย็นในแมสนะคะ ก็จะสบายหน่อยมี่ชอบอันนี้มากๆของ Peppermint Field ปะไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือพี่ที่โคตรคูลให้มานะคะ จริงๆสามารถใส่กุญแจรถได้อีกหนึ่งอันนะ ผมเนี่ยก็เริ่มยาวแล้วนะคะทุกคนอยากจะให้ทุกคนช่วยโหวตว่าข้างในเนี่ยจะไปเติมสีอะไรดีนะคะ มีเลือกที่จะไม่ใส่สีตอนที่กัดมาล่าสุด เพราะว่ามีคิดว่าอีก2ทีมันก็คงหลุดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละมันก็เลยออกมาเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ ทุกคนแบตหมดแล้วมี่ขอไปชาร์จแบตก่อนนะคะบ๊ายบาย
หมดวันแล้วนะทุกคน ก็ขอจบ vlog week ไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถ้าใครชอบฝากเมนไว้ใต้คลิปด้วยนะ บ๊ายบาย